เอานะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้วกับพี่เฟรมไรเดอร์นะครับนะวันนี้นะครับผมจะมาเปิดนะครับแพ็คฟรีฟรีเล่นๆนะดูดีว่าของฟรีเติมไป150 บาทนะครับว่ามันจะได้ อะไรบ้างนะครับผมนะเข้าใจปะ อ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับว่าสำหรับวันนี้จะได้อะไรนะครับคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับมาอ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับกล่องแรกนะครับนะนี่อันนี้คือไอเทม3ชิ้นนี้คือของฟรีนะครับนะผมจะเปิดอันนี้ก่อนเลยนะครับนะสำหรับ14นะครับเนี่ยแบบคาปีแบบกะโหลกกะลามากเดี๋ยวเอามาทำไมไม่รู้นะครับผมนะมา เขาบอกว่ากดค้างจนกว่าดาวจะหายมันจะคุ้มกว่านะครับ นะ ไป โอ้โห600,000นี่เหี้ย600,000คุณผู้ชม600,000นี่ได้อะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับนะอ้าวมาอีกใบหนึ่ง ว้า ไปกดค้างครับนะเรามาลุ้นบวก5กันดีกว่านะครับ EC และเบส ผมว่านะ ต้องได้ของดีชัวร์เลยต้องแบบ โอ้โหลุยโซเลส ลุยโซเลส 517M นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ 57M นะครับนะโอ้โหไปผมว่ามาว่ะสูตรเนี้ยสูตรมี2ใบนะครับเราลุ้นดีกว่านะครับลุ้น วอลเบส วอลเบสเวอร์รีเจนนะครับวอลเบสเวอร์รีเจน เวอร์เบสวอร์รีเจนจงมาออกมาเหอะในตำนานของข้า ไอ้เหี้ยกดค้างจะกดตรงดาวนะครับนะตรงดาวสูตรนี้ครับ ไอ้เหี้ยมันไม่หายยูเซอร์ โอ้ไม่หายหายดิฮัลโหล หายดิหายแล้วเปิด ตำนาน ตำนานไม่มาวะ ใครวะเนี่ยไม่รู้อีกทีคุณผู้ชมกดค้างเข้าไปครับอันนี้เราต้องทำสมาธิเนี่ยครับแบบอธิษฐานนะครับนะวอเบสจงมานะครับนะครับวอรีเจนจงมานะครับผมมา ก็คือว่าอ่ะก็เป็นฮาวของฟรีนะแล้วก็ได้การ์ดอีก 50M นะครับนะก็เป็นการ 50M ใน user นะก็โอเคครับก็ ถือว่าของฟรีนะครับนะเขาให้เราเติมเพื่อแจกมานะครับแล้วก็ส่วนที่มีของหรือว่าที่มีแบบว่าอะไรอะมีของขายอะ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเติมจะซื้ออะไรดีนะครับนะเพราะว่าซื้อแพ็คนี้ผมซื้อไปแล้วนะครับนะ ครบแล้วมั้ง ครบไปแล้วอ่ะไม่ซื้อนะครับนะ ก็หมดแล้วครับนะหมดแล้วไม่มีซื้อจะซื้อเปิดอันนี้เล่นวะล่ะ ก็ไม่เอาอ่ะจะซื้อเปิดนี้เล่นก็เห็นเขาได้นี่กันเต็มเลยต้องเติมอีก150นะครับก็เดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะครับนะรอก่อนว่าเขาจะได้อะไรแบบว่าแบบ ถ้าเกิดว่าแบบมีอะไรมาแจกอีกก็ได้นะครับแล้วก็สำหรับคนที่รอดูทีมผมบวก7นะครับนะผมได้นี่ครับทีมผมบวก7นะ บวก7เจ้าตัวนี้นะครับก็อย่าลืมกดฝากกดไลค์ด้วยครับกดติดตามก็ด้วยนะครับผมสำหรับชาว FIFA นะครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแบบจากพี่ฮันแน่นะครับนะแล้วผมก็ต้องจบคลิปแล้วครับไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายของดีเดี๋ยวรอนะครับบวก7จะมาไวๆนี้นะครับผมอาทิตย์นี้แหละเนาะจุ๊บจุ๊บ